ความรู้สึกของคุณก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุค่ะที่ทำให้คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินไม่มีคนร่ำรวยคนไหนนะคะที่เฝ้าคิดถึงความขาดแคลนแล้วจะร่ำรวยได้คุณลองคิดดูนะคะถ้าวันนี้คุณมัวแต่คิดถึงปัญหาในเรื่องของการเงินการงานอยู่นั่นเท่ากับว่าคุณเชื้อเชิญสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของคุณเพราะคนเราทุกคนนะคะมีเทวดาประจำตัวมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราเคยเคารพบูชาและบางคนก็บูชาของมงคลอยู่การที่คุณคิดถึงปัญหาในเรื่องของการเงินปัญหาในเรื่องของการงานก็นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาอยู่ว่าคุณอยากได้สิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเปลี่ยนใหม่นะคะถ้าวันนี้คุณจะคิดให้คิดถึงแต่สิ่งดีๆในเรื่องของการงานการเงินคิดในเชิงบวกในเรื่องของการงานการเงินและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพบูชาเทวดาประจำตัวคุณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณพกพาอยู่ท่านก็จะทราบนะคะว่าคุณต้องการสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตท่านก็จะดลบันดาลให้คุณมีสิ่งดีๆเข้ามาได้มากได้เร็วขึ้นลองใช้เคล็ดลับนี้ดูค่ะ